ขนมจ
ขอบคุณคีรับนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่วังทองนะคะ
น
ที่ให้คะแนนน้องทาโร่นะคะ200คะแนนนะคะขอบพระคุณคุณแม่นะคะ
ส้มตำบักฮุง
ที่เมตตารักและเอ็นดูครอบครัวน้องทาโร่นะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
ไหนปารีมีอะไรบ้างคะปารี
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ปารีโชว์นะคะปารี
มีลูกชิ้น
อันนี้ลูกชิ้นนะคะ
ขนมจ
ขนมีจีน2ถุงจ้า
น 3 ถุงอยู่บ้านถุงหนึ่ง
3 ถุงอยู่บ้านให้คุณยายด้วยนะคะ
นี่
แล้วก็ส้มตำบักหุ่งนะคะคุณแม่ส้มตำนะคะ
ส้มตำ มีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอีก2ถุงจ้า กราบขอบพระคุณค่ะ
คุณค่ะ
คุณแม่วังทองจ๋าที่ให้คะแนน ครอบครัวน้องทาโร่มา200คะแนนในการซื้ออาหารนะคะ คุณแม่กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่วังทองจ๋าขอให้คุณแม่วังทองนะคะ พบเจอแต่ความสุขนะคะ คุณแม่จ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋าร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะครอบครัวทาโร่ได้กินอิ่มนะคะ ขอให้คุณแม่ได้อิ่มไปด้วยนะคะ อิ่มบุญนะคะ คุณแม่วังทองจ๋าสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะปารีโต้ยตำบักฮุงแล้วนะคะแม่จกตำบักฮุงแล้วนะคะปารีโชว์นะคะแซ่บว่าจ้าโอ้แซ่บอีหลีนะคะ
ครับ
นี่โชว์ฝีมือในการบอกว่าแซ่บอีหลีนะคะ คุณแม่จ๋า ตำบักฮุงนะคะ โอ้ย
ไม่เทขนมจีน
น้ำลายไหลเลยนะคะ คุณแม่ <laughs> น้ำลายไหลย้อยปกๆเลยนะคะ อันนี้มีขนมจีนอีกนะคะ คุณแม่จ๋าปารีก็จะโต้ยขนมจีนอีกนะคะจกขนมจีนนะคะคุณแม่
อยากกินขนมจีนนะวันนี้
อยากกินขนมจีนนะคะวัน
รู้สึกว่าหิวขนมจีน
นี้หนูก็สั่งส้มตำนะคะ แล้วก็พ่อควานแล้วก็คุณลุงนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีลูกชิ้นมีขนมจีน มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขนมจีน3ถุงให้คุณยายอยู่ที่บ้านอีกถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นร้อนๆเลยนะคะ ลูกชิ้นร้อนๆเลย มาดูขนมจีนป้าลีนะคะ มาดูขนมจีนป้าลีน้ำยาเป็นตานัวเลยนะคะ ที่แรกหนูว่าจะส่งในไลน์นะคะ คุณแม่เอาไปมาหนูก็จะอัดคลิปลง YouTube แล้วนะคะ โอ
อืม้
ยนัวมากเลยนะคะ น้ำยาขนมจีนกราบขอบพระคุณคุณแม่วังทองนะคะ คุณแม่จ๋า
เดี๋ยวมา
200คะแนนคือถือว่าแบบได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าอยู่ตามบ้านนอกเราของถูกนะคะ อาหารถูกนะคะ คุณแม่จ๋าอาหารถูก200คะแนนคือถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ได้อิ่มกันไปแบบโอ้ครอบครัวใหญ่เลยนะคะ ได้อิ่มกันไปเยอะเลยครอบครัวใหญ่ มื้อหนึ่งนะคะ อิ่มกันเยอะเลยนะคะ ได้ทั้งหลายอย่างนะคะ ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งลูกชิ้นทั้งขนมจีนนะคะ ได้หลายอย่างเลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่วังทองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า เดี๋ยวลูกควานจะเอาคลิปลง YouTube นะคะ คุณแม่ว่าลูกความไม่มีไลน์คุณแม่นะคะคุณแม่จ๋า
อืม
คุณแม่ก็จะได้เข้ามาชมด้วยนะคะ ลูกชิ้นทอดจ้าโอ้ยแซ่บๆเลย ลูกชิ้นระเบิดด้วยนะคะ ของโปรดเลยนะคะคุณแม่ลูกชิ้นระเบิดแล้วก็ไส้กรอกนะคะ คุณแม่จ๋าชอบทาน
ไม่ต้อง
มีผักด้วยจ้า
ไม่บัว
ปารีคือมายั่วแท้เนาะ <laughs> ปารีเอามายั่วแทนเนาะปารีนะคะ
อ่า
ยังเหลือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอีกนะคะ คุณแม่คะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะกินนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ใครจะกิน
<laughs> แต่เราจะกินส้มตำนะคะ คุณแม่นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ คุณแม่โอ้เป็นตาแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวสองชุดนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว2ชุดนะคะ คุณแม่จ๋าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเลยนะคะ ร้านนี้ร้านดังเลยนะคะ คุณแม่ <laughs> แซ่บอีดีในตำบลกระโพนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่วังทองจ๋าขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า
เป็นผัก
กินอิ่มไปด้วยกันนะคะ คุณแม่คุณแม่ก็อิ่มบุญนะคะครอบครัวทาโร่ก็อิ่มท้องนะคะคุณแม่จ๋าสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าสาธุสาธุจ้า มาจกมาโต้ยด้วยกันนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ